มีสะดือแฝดจนไม่กล้าโชว์สัดส่วนถึง สิบหก ปี
เคยท้องคลอดน้องฝาแฝดหมอผ่าตัดผ่าคลอดก็เลยเป็นแบบรอยเหี่ยวย่นไว้ยาวนานมากนะคะฝากติดตามชมหลังทำด้วยนะคะ
จากปัญหาลูกแฝดทำให้หน้าท้องหย่อนยานสะดือผิดรูป แต่ปัจจุบันทำไปได้แค่เจ็ดวัน เปลี่ยนจากสะดือแฝดที่เป็นปมด้อย สู่สะดือเรียวรีฮอลลีวูด เพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น
โอ้เป็นมากค่ะ แต่งตัวสวยๆไม่มั่นใจเลย
ก่อนที่จะมาทำคุณแม่แต่งตัวประมาณไหนคะ
แต่งตัวออกแนวเรียบร้อยเซ็กซี่นิดๆค่ะ
หุ่นกลับมาสับขนาดนี้ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เกือบเต็มร้อยแล้วค่ะของการแต่งตัว
มาทำศัลยกรรมใหญ่ขนาดนี้คนรอบข้างเคยห้ามไหมคะ
ไม่ห้ามค่ะ มีแต่คนอยากให้ทำ ลูกสนับสนุน แผลสวยสะดือสวยแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่เป็นธรรมชาติค่ะ พอใจมากค่ะ เป็นเหมือนที่คุณแม่จินตนาการไว้เลยค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนสาวที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าท้องนะคะ ให้มาทำที่คิวพรามได้เลยค่ะ คุณหมอเก่งมากๆค่ะ